บัดนี้เป็นวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสวดสาธยายครั้งที่ สามสิบเจ็ด ของข้าพเจ้า นางสาว SUKANYA คุณพาที ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวะเคสุอัตตระคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสาคารตเถจันตละจันตลิเขวามเนทีเประเถจคาเมตลุวคหะคหะนะคหะเน เคหาวัตถุหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชลทละวิสมะวิสเมยัคขะคันทัพพทานาคะคันทัพพนาคาตินทันตา สันติเกยังมุนิวราจนาวานัง สาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาวะเกสุววิหารติกปิลวัฏสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาอัทโขจตุนังสุทาวาสัก กายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจะปัญเจกคาถาภาเสยมติ อาทาโขตาเทวตาเสยธาปีนมา นามะ พลวาปุริโสธรรมสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสามิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตริหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันโตอภิวาเทตวา เอกามันตังอัฏฐังสุ เอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะ อิมังธัมมสวมะยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกสุ สารถีทีถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหัจจมะมะเช มะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตา สุตันตาสุสุนาคาติอาทโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหัง เทวกายังปริปริลิปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูเยนันภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติภัท ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมะเอตปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรถาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกัมมนุสกัสสามิยัตถาภูมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลินา โลมาหัสโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสสาสุทธา วิปัสสนมานาวิลาภิโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัปปปมะกรุง สุตวาสุทัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุยานัง เอมนุสสานัทัสสนัง อัปปเกสตามัทังขุง สหัสสังอัฏอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสนัง อมนุสสานะมัทสุงอัปปเกนันตมัททังขุง ทิสาสภาพุทธาอหุงตันจัสสพังอภิญญายะวิวากิตวานะจักขุมาตาโต อมันตยิอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคาคิลาหิอนุ อนุปุพพโสสัตตละสัตตสาหัสสาวายขาภูมากัปปิวะละกัปปิวัฏวา อินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสวัติงวนังชะชะสหัสสาเหวตายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสวัติงวนังสาตาคิรีติสหัสสายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสวัติงวนัง อิเจโตโส โสคัสสหัสสายักขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนังกุมพิโลราชคหิโก เวปุรัสสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสาหัสสังยักขานังปยิรูปสา ปยิรูปาสติ คุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาติสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกัมมุงภิกขุนังสวติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโตวิรุณโหตัปปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตต ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปาสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโลโตกุเวโลตัปปสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทานามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนัง ปุริมิปุริมาทิสังทัตตาลัตโถทักขิเนนาวิรุณหโก ปัจจิเมนาวิรูปักโขกุเวโลอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทันทันละมานาอัตถังสุ วาเม วาเนกปิลวัฏเว เต เตสังมายาวิโนเทสาอาคูวัญจนิกาสถา มาเยกุเตนเวเตนวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจะกิโนคันทุนิคันทุจะปนาโนโทอุปมัญโยจะ เทวสุโตจะมาลิตติจะมาตาลิจิตตติจิตตเสโนจะคันทโพนาคราชาชโน ชโมชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวา เจวาติงพโลสุริวาจสาอาเอเต จันเยจราชโนคันทภาสาพราชุพิโมทนามะโมทมานาภิกามงภิกุนังสวติงวนังอัฏฐคูนาสภานาคูเวสาลา สหัส สหัตตชกากัมพลัสสตลาอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาตถาลัทธาจะอาคูนาคายาสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาลเชสห สหสาหารันติทิพาทิชา ปักขิ วิสุทธจักขุวะเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาสิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตาตถานาคาราช นามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธสันหาหิ วาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนา สารนามกังสุพุทธังขีตา วชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสาวัสเต อิทิมันโตยัสสสิโนการากัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวคสา เวปิจิตติสุจิติจะปหาลาโทนโมจีสหัสสตัญจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปะขมุงสัมมโยธานิพันตันเตพัทัน พัทันเตภิกขุนังสวัติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถะขมงวารุณาวรุณาเทวาโสมาจยัสสาสหะเมตตากรุณากริยาอาคูเทวายาสัสสิโนต ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวไวตาวายามาจัน จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุริคิตาสุริยันสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุริคิตา นักขตานิปุริคิตวาอาคู มันมันทวาลาหกาวสุนังวสวสุนังวสโวเสโถสกโกปาคะปุรินทโส ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนังอัฏฐคูสาภูเทวาชลมัคคิริขาลิว ลิลิวะอริธกาจาโลชาจาอุมาปุพ นิพาสิโนวรุณาสะธรรมาอจจุตาจะอเนชกาสุเลสุเลยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะ วาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสวติงวนัง สมาทาสมานามหาสมานามนุสา มนุสุตตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปลาคามหาปลาคายอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังโสติงวนังสุกากรุมาอนุราอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตาคายหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสห สถามัตตาหาลคชามิสกาจายัสสสิโนทนายางอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังโสติงวนังเขมิยาตุสิตายามากถกาจายัสสสิโน สัมพิตากาละ ละมาเสถาโตชิโตชินามาจะอาสวา นิมมารตนะรติโนอาคูอัฏฐาคูปะลนิมิตาทัสสิเตทัสถากายาสัพเพ นานาตวนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังโสติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวนิโนนามานามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหวปวุฒชาติมาขีลังโอคะตินะ มานาสวัง ทักขิเมโคตลังนาคังจันทังวะจันทังวะอสิตาติตัง สุภามาปรมัตโตจะปุตตาอธิ อิทิมัตโตสหสันนังกุมาโรติสะเจโจติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพามโลกานังมหาพาม พิติพิติทัตติทัตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายะ ยสิยสสิโสทัสเสถะอิสระอากูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจมัชโต อาคาปาลหิ ปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเว สภามเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกัสกัสหาหัตกันหาสะมันทิยามันทิยังเอถาคันหาถาพันธธาราเคนะพันธมัทุโวสมันตา ปริวาเทถามาโวมุนจิตถะ โกจินังอิติตถามหาเสโน การหาเสนัง อาเปสยิปนินาตละมหัจจะสลังกตวาเพละวังยะถาปวุสโกเคโลตถานาโกสวัชชิ สวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุนโทอสยังวาเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวิวักิตวานาจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต มาลสเนนาอภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโว เตจะอปัป อเตจะอาปัปปมะกะรุง สุตวาพุทธศาสนังวิตละเคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอินชยุงสัพเพวิช วิชิตสังคามา พายาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตา ติ